หมดเลยเอามากินเองเลยกินเองเลยลูก
นี่นี่ อยู่
เอาองุ่นนะ ค่อยๆซดนะลูกองุ่น เออ องุ่นองุ่นอร่อยไหมพี่ปะเตีย องุ่นอร่อยไหมลูก อร่อยเนาะ เออองุ่นก็อร่อย มันซ่าๆหอมๆด้วยเนาะหอมองุ่นเนาะ หอมองุ่น
อร่อยมาก
หมดแก้วเลยลูกหมดแก้วเลย
น้องจะ น้อง
ว้าวตบมือให้น้องหน่อยแล้ว
มา ไม่จ๋า มาที่บ้านน้องเราก็กินรสองุ่นหมดแก้วเลย
จริงเหรอเดี๋ยวกินน้ำนิดนึงกินน้ำนิดนึง อ่ะอันนี้น้ำเปล่าลูกน้ำเปล่าอ่ะ น้ำเปล่าแขนไปโดนอะไรมาเนี่ย เลย น้ำเปล่าจะได้จะได้ไม่เหนียวปากนะลูก กินน้ำเปล่าเลย หมดแก้วเลยหมดแก้วเลยหมดแก้วเปล่า หมดแก้วไหมนะ หมดแก้วไหมนะ โอ้โหสุดยอด อืมเก่งมาก หมดเลยนะกินหมดเลยนะ กินหมดเลยเหรอ โอ้หมดยัง หมดยังโอ้เก่งแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เหลือนิดเดียวนะ กินได้หมดเลยลูกอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง
ไม่ถอย ถอยไปหน่อย
ดื่มไหมลูกดื่มเองเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวหกนะเดี๋ยวมาเช็ดให้หกใช่ไหม อ่ะ อ่ะ อ่ะคนเก่งกินหมดเลยสตรอเบอรี่
เบ้า
สตรอเบอรี่
บ้า
อ่ะ
บ้า
เอาลูกอ่ะ
บ้า
นิดเดียวนิดเดียว ขี้มูกหายแล้วนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวกินอันนี้ขี้มูกก็จะหายไปเลย
ปล่อยมันไป
แล้วคนเก่งแล้ว
ได้เติบใหญ่ ลอยเป็นปลารู้ไหมว่าไอเยอะน้อยจะเกิดลูกแล้ว
ฮะน้าน้อยมีลูกอีกแล้วเหรอ
ท้องโตๆอ่ะ
ใช่เหรอ
มันจะเกิดปีหน้า
น่ะเอาดื่มแล้วเดี๋ยวน้องน้อยจะเกิดแล้วลูก
มันต้องได้เวลานานเลยอ่ะ
เอาพี่ปาเตีย เอาพี่ปาเตียดื่มเลย โอ้ยพี่ปาเตียดื่มเก่ง เฮ้ยลอย ลอยมาก
ลองชิมดูดิ แล้วอร่อยมาก
อร่อยมากพี่เซียยังดื่มเลย เดี๋ยวลูก เอ้คนเก่งแล้วคนเก่งแล้ว โอ้ยเนี่ยมีอีกเยอะเลยเนี่ยสตรอเบอรี่เนี่ย มาม่า เอามาม่ากินแล้วนะ อ้าวนอนเสร็จแล้วพอแล้ว นอนพอแล้ว นอนพอแล้วลูก
เร็วจะได้กินยาเนี่ย
นอนพอแล้วพอแล้วลูก อ้าวน้องซันคนเก่งไหนดื่มให้มาม่าดูหน่อย ดื่มให้มาม่าดูหน่อยแล้
หนึ่งสองสามสี่ห้าแกะตกใจห้อยขาขึ้นมาหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ปล่อยลงน้ำเหมือนเดิม
ว อันมาม่าปิดทีวีแล้วนะ ถ้าดื่มไม่ถ้าดื่มไม่เสร็จจะไม่ได้ดูละ อ่ะปิดดีกว่าอ่ะปิดก่อนเดี๋ยวกินยาเสร็จเดี๋ยวค่อยดู
กลับลงไปอยู่ที่ก้นบึง
กินสตรอเบอรี่เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาคนเก่งแล้ว ใครหน้าเมื่อเช้าดื่มเก่งมากเลย
น้อง
แบบนี้เลย
น้องเสีย
อืม
น้องสาวเมื่อเช้าน้องเสียดื่มเก่ง
เหรอ
น้องซันเมื่อเช้าอ่ะพี่กินยาเก่งมาก
เออวันนี้กินก่อนเอาลูกอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะก่อน
เออเอาเอาเอา เอาวันนี้กินก่อน เน่เน่
นะ นะ พี่กินยาเดี๋ยวพี่ไม่ให้ดูนะ
เออนั้นก็นอนไปก่อนนอนไปก่อน
ตกปลา ปลาดุกมันพี่ โตแล้ว อ่ะ พี่ซันตกปลา
มีเหลือบมามอง
ได้ปลาแล้ว
ดื่มสตรอเบอรี่ด้วย
โบจะนอนแล้วกว้างไปเลย ปลา
อืมอุ้ย อุ้ยนี่จังลูก อุ้ยอย่างนี้ได้ได้อย่างนี้นะ อุ้ย สุดยอดเลยนะ เดี๋ยวมาเช็ดปากให้ก่อนดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำ
รู้ว่าไหว
ไม่ไหว
พี่ซันอย่าร้องไห้นะถ้าเขี่ยวหูอ่ะมันจะเจ็บ พี่เขี่ยวหูแล้วมันไม่เจ็บบือ ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวเขี่ยหูไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเขี่ยหูไม่ใช่ได้กับแม่
ขอองุ่นอีกนิดนึง
แม่จ๋าทำมือเดียวก็ได้ด้วย
หนึ่ง จะหล่นแล้ว
เอาแล้ว
จะหล่นแล้ว
ต่อ เพื่อนหนักแล้วด้วย
เอาลง